วิธีการเคลียร์ปืนลูกโม่นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำการ ใช้งานเลยไม่ใช่ใช้งานรีวิวปืนนะครับ มาดูกันเลยครับ เรียกอะไรนะ ดันปลดล็อกโม่นะครับ แล้วก็ ต้องออกแรงดึงโม่ออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็เรามาดูข้างในว่ามีลูกหรือเปล่า นี่ครับไม่มีลูกครับดูในโม่ครับดูในลำกล้อง ไม่มีนะครับพอจะเห็นอยู่ละ นี่ก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว แล้วก็อาจจะได้ไฟล์หรือว่าจับปืนหรือว่าทำความสะอาดอะไรก็ โอเคครับ ปลอดภัยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เคลียร์ปืนลูกโม่นะครับ อธิบายวิธีการ จับปืนลูกโม่ครับ
โอเคครับ อย่างแรกก็เลยก็คือ grip ตามที่มันบอกครับเอา มือข้างที่ถนัด มา grip ก่อนนะครับ แล้วก็เอามือข้างที่ไม่ถนัดมาช่วยประคองครับ มาจับนี้ อย่าจับแบบนี้ครับนิ้วขาด <laughs> เราต้องจับแบบลูกโม่ครับ ลูกโม่จะมีวิธีการจับอยู่นะครับ เรียกว่า เอามือข้างที่ไม่ถนัดมาจับนะครับ แล้วก็ทับกันนี้ครับ เวลายิงก็จะยิง double กับซิงเกิลได้ง่ายครับ ถ้าเก่าๆมันอาจจะใช้ได้แต่มันอาจจะไม่เต็ม 100% เช่นถ้า thumb lock thumb lock มันก็จะดีด ดีดหน่อย อันนี้ grip แบบถูกต้องนะครับ ที่สุดตอนนี้นะครับ ท่านี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยครับ เพราะว่าเป็นท่าจับปืนอัตโนมัติครับ ซึ่งไม่เหมาะกับลูกโม่ครับ แรงของลูกโม่จะทำให้นิ้วโป้งเราขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตดูนะครับว่ามัน ยิง double กับซิงเกิลง่ายไงครับเรามาดูครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับซิงเกิลก่อนนะครับ ใช้นิ้วโป้งครับ พุด ไกออกไปครับ ดันไกออกไปครับ แล้วก็ ใช้มือข้างที่ถนัดยิงครับ ปั้ง แล้วก็ ส่วน double นะครับ ก็ double ไปเลยครับ จับแน่นๆ แล้วก็ปั้ง ปั้ง ปั้งไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ได้